เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง PANG TV นะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Hunty Zombie นะครับ วันนี้อยู่ใน ไอ ดี เพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมให้ยืมมาครับ เมื่อวานนี้เขาเอ๊ะทักมาวันนี้ตอนตีสี่เลย เขาบอกปอนรีวิวหรือเปล่า รีวิวเคียวหรือเปล่า ผมก็เออโอเค ก็จะมารีวิวนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มารีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน ไอ ดี เพื่อนก็ขอบคุณเพื่อนมากเลยที่เอามาให้ยืมรีวิว ก็เงื่อนไขที่การได้เคียวนะครับต้องมีเงินหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็เวลสิบขึ้นไปถึงจะซื้อเคียวนี้ได้นะคนดู ก็มีเวลาให้ทั้งหมด สิบสอง วันเลยนะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อคืนนี้เลยนะครับ เมื่อคืนวานนี้ครับ ก็อัปเดตมาตอนประมาณตอนกี่โมงนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้นะครับ แล้วโค้ดใหม่ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ งั้นเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าไหม เดี๋ยวผมไปดู trade แป๊บนึงก่อนนะครับ trade เพื่อนผมเหมือนจะใช้เป็นโชคลาภนะครับ ได้เงินเพิ่มเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย มา เลือกแผนที่ งั้นตัดไปเข้าไปในเกมกันเลยครับ ไป เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดู ก็เคียวก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอฟเฟกต์การตีธรรมดาก็ประมาณนี้เลย เท่มากเลยก็มีทั้งหมด สาม skill เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในแต่ละในด่านเขาก็จะปรับเหมือนจะได้เงินเพิ่มขึ้นหน่อยนึงด้วยมั้ง ให้ได้เงินเยอะขึ้น แล้วก็ อี พี เยอะขึ้นนะครับ ก็ไป เอาผิดด่าน <laughs> ผิดด่านไปครับ ดู skill Z กันเลย skill Z เหมือนฟันแล้ววิ่งครับ ฟันรัวๆ เหมือนคิริโตะฟันรัวๆไปเลยครับ เหมือนของโซโลฟันวิ่งวิ่งฟันนะครับ skill X ก็พุ่มหมุนนะครับ หมุน หมุนควงเคียวสับไปข้างหน้านะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill C ก็รอดูทางด่านถัดไปเลยนะครับ ก็จะเล่นด่านไปเรื่อย รู้สึกว่าเล่นง่ายครับ เล่นกับเพื่อนได้ชิวๆเลยนะ map Hunty Zombie ก็อยากให้ทุกคนมาเล่นกันด้วยเยอะๆเลยนะครับ ไป มาดู skill C นะครับ skill C หมุน เอ โอ อี นะครับ เหมือนของคล้ายๆอูซุยเลยนะครับ ที่แกว่งเคียว อันนี้เป็นเฟียวนะ ของอูซุยจะเป็นดาบ skill X วุ้ม เรียบร้อยเลยครับ กวดหมดเลย หายทีเดียวเลยนะครับ ไป เราจะวิ่งไปเรื่อยๆนะกับเพื่อน เรียบร้อยนี่ ก็ perk ที่โกงตอนนี้ที่ผมสำหรับผมผมก็จะเป็น perk ที่ heal หมู่โกงก็จะเป็น healer นะครับ ระดับ epic มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ อยู่ระดับ legend นี่แหละ โกงมากเลย healer ที่กด heal ได้แบบ ช่ำชองมาก ก็แต่มอนก็นี่ครับซอมบี้ก็แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน heal ก็ drop ขึ้นเยอะนะครับ ซอมบี้บางตัวก็จะโหดมากเลยนะครับ นี่เรียบร้อยเคลียร์แบบรวดเร็วทันใจ ต่อมาก็จะเป็นห้องนี้แล้ว ผมก็ จะดูอันติก็น่าจะต้องรออีกสักแป๊บก่อน รออีกสักแป๊บก่อนนะ อันติก็ใกล้จะได้ละ ผมก็น่าจะตัดไปตอนที่ได้อันติเลย ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้อันติแล้วแล้วผมจะกดอันติให้ดูนะครับ ไปเลย นี่นะ ตอนนี้ผมก็ได้อันติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะกดให้ดูเลยนะครับ นี่ อันติแบบเท่มาก ฟันแบบฟัน เอ วี ครับ ปุ๊บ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 ตอนพอระเบิดก็เหมือนฮาคิราชันระเบิดเลยครับ คล้ายๆฮาคิราชันระเบิดเลยนะ ก็เอฟเฟกต์ก็จะมีประมาณเท่านี้เลย ผมว่าสวยเอาเรื่องเลยนะครับ รีบหาเล่นกันเลยนะครับ อีเวนต์มาทั้งหมด สิบสอง วันนะ รีบเล่นกับเพื่อนๆกันเลยนะครับ ใช้เงินหนึ่งล้านนะครับ ขั้นต่ำเวลเวลสิบขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ ปุ้ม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 ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตมาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับโค้ดผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็ทุกคนก็ไปใส่กันได้นะครับ โค้ดนี้มันจะต่ออัปเดตนี้นะครับ พออัปเดตถัดไปโค้ดอันเก่าก็จะหมดครับ ของอัปเดต หนึ่งจุดห้า พออัปเดต หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม เราใส่โค้ดได้ เจ็ด โค้ด แต่พออัปเดต สอง ปุ๊บ เราก็จะใส่โค้ดไม่ได้แล้วนะครับ ก็โค้ดของอัปเดต หนึ่งจุดห้า มันก็จะหมดไปแล้วนะครับ ก็อันติก็มีประมาณเพียงเท่านี้เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอ ใหม่กับคลิปหน้ากันนะครับ พรุ่งนี้ผมก็อาจจะมีแผนมา มาไลฟ์นะครับ ในเกม Hunty Zombie นี้นะ ก็เอาไว้เจอกันครับนะคนดูเล่นสูงสุดได้ หก คนนะครับ ก็มีอะไรปรับเปลี่ยนเยอะอยู่นะครับ ก็ทำให้เกมเลื่อนขึ้นอะไรเลื่อนขึ้นก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ ก็อย่าลืมกันด้วยนะครับ มาเล่นกันเยอะๆนะครับ กับอีเวนต์ใหม่ อีเวนต์เกียวนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย